สวัสดีสำบายดีพี่น้อง งานยกเลิกเรียบร้อยครับ ตกแห้งแห้งฝนครับ ประมาณสองชั่วโมงกว่า น้ำท่วมเลยครับ ทางข้างเวที ประมาณสองชั่วโมงกว่าครับฝน ตอนนี้ก็ยังรินอยู่ นี่ประกาศให้เลื่อนแล้วครับ เลื่อนไปเป็นวันที่สองพฤศจิกา อีกสามมื้อมาพ้อกันใหม่พี่น้อง ก็สามารถเล่นได้แล้วครับ ในสนามบอลก็น้ำเต็มนะครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งครับ บรรยากาศในสนามครับ ตอนนี้น้ำเต็มเลยครับ รถไถได้ใช้งานแล้วครับ รถติดแซวซะพี่น้อง น้ำเต็มเลยครับ ตกแห้งอีหลีพี่น้อง ตกโดนพร้อมอีกต่างหาก พ่อค้าแม่ขายก็เก็บของแล้วครับ โอ้ยย่างยากแล้ว น้ำเต็มเดินเลยพี่น้อง โอ้ยสิได้ถือเกิบย่างติฮะ ถือเกิบย่างก่อนพี่น้อง น้ำท่วม คักขนาดพี่น้องเอ้ย ในสนามก็แบบนี้เลยแหละครับ เพราะว่า ตามที่ย่างเบิ่งมันมันมีหลุมมีบวกมีหยังไปเต็มเลยครับ อยู่ในสนามก็ได้ ครับน้ำ อุดมไปด้วยน้ำ เอาอิหยังคือใบไม้หลายแท้ฮะ ทางในครับ พี่น้อง เอฟ ซี เขาเก็บของ ฮื้อสาด สาดกะเปียก ฮื้อบ่ทันก็มีครับ เอาวันที่สองจั่งพ้อกันครับ สนามก็น้ำท่วมคือกันพี่น้อง เล่นบ่ได้ครับบ่สามารถทำการแสดงได้เลย ตอนนี้ก็ยังรินอยู่ สอง สองพฤศจิกาครับ มาพ้อกันไหม เลื่อนสามมื้อ เลื่อนสามมื้อ เล่นบ่ได้ เล่นบ่ได้ เวทีตั้งอยู่ที่เดิมครับบ่ม้างครับ เวที อุปกรณ์ต่างๆก็อยู่หม้องเก่า เพราะว่า วันที่หนึ่งวง ลำเพลินโชว์เฮาก็ถูกเลื่อนงานไปแล้วครับ เฮาก็บ่มีผลกระทบคือตั้งได้ ปกติวันที่หนึ่งมีคิวเล่นอยู่อุทุมพรครับพี่น้อง อุทุมพรพิสัย ตอนนี้ยกเลิกไปแล้ว ยกเลิกไปแล้วก็เลยตั้งไว้นี่เลยครับ วันที่สองมาพ้อกันอยู่นี่พี่น้อง เอาไปได้วะนั่นมอไซค์ <laughs> พี่น้องสุดยอดเลยครับทุลักทุเลผู้ใดก็ได้ ตกแห้งอีหลีซ้ำ โอ้ยว่ามันฝนเดือนแปดเดือนเก้าครับเทบึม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 ลงเลยแล้วก็บ่บ่เซาครับ ตกแบบต่อเนื่องเลยนี่ครับ เอารถไถได้ออกงานแล้วมัน ลากคันนั้นคันนี้ซอยกันแล้วบัดนี้รถไถ เดินนี่น้ำบักหลาย <laughs>
โอ้ยบ้านเฮาโตแห้งค่ะ ย่างนักเลย
ข้าไม่ค่าเก็บครับ เก็บของเก็บของ วันที่สองมาพอกันพี่น้องเก็บของ หลังจากประกาศเลื่อนครับโอ้ยทางกันเละเรียบร้อย ร้านค้าร้านขายเก็บของ ถนนหนทางสนามเละไปหมดเลยวันนี้พี่น้อง กินแนว ขายกันเหลือแซวซะแล้วพี่น้องเพราะมัน มาอีกแล้ววันที่สองอ่ะ <laughs> มาไทยเหรอนี่เทียหนึ่งตอนหัวค่ำอ่ะ เออ
มามาที่เดิม
อ่าครับผมจัดไปจัดไปปิ้งไก่เป็นแซ่บพี่น้องเลี้ยงเออเฮ้อแต่มัน
ไม่ต้องกลัวว่าไม่แซ่บแซ่บ
เอ๊ะกันฝนบ่ตกนี่เอ้ยสุดยอดเลยพี่น้อง เอาจับใจซื้อได้อยู่ในกินเมียบ้าน บางส่วน
ภารกิจเสี่ยงตาย
ถอดเกือบถอดเกือบ ถอดเกือบถอดเกือบ นี่ครับเออ บรรยากาศ
เดินชายชายครับ
บรรยากาศ ร้านค้าร้านขายหน้า งานพี่น้อง เมื่อนี้ หลายร้าน แต่ว่าก็ ผิดหวังก็บ่ว่ากันจังเอาไหมพี่น้อง
ขาใหญ่กับเจ๊ใหญ่นี่ รับขายส่งอะไร นี่มามาดูสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ
ถล่มทลายอีหลีครับฝนฟ้าถล่มครับ โอ้ยวังนี่จะมาคือเอาบุญบังไฟแท้เลยไหมเนาะ แล้วมามุนครับมุนเนี่ยแต่มองนี่ไหม เอ้ย มุนนี่เลยวะ ซ้ำเอาปลาขวัญครับมองนี่ จังครับ สุดยอดพี่น้องเนาะ
บุญบังไฟเลย
จังปันยังว่าหมองนี่เหลือแต่ว่าท่านได้เล่นขี้ตมปะ มุนนี่เลยเลยครับหมองนี้ครับ นี่นะ สุดยอดปะ ไปย่างกลับขึ้นกันพี่น้อง ปานเอาบุญบั้งไฟ <laughs> มวน <laughs> เมืองสิกับมวนไปอีกแบบเด้ แต่พ่อค้าแม่ค้าบ่มวนน้ำดอกว่าติ
ถอดรองเท้าเธอนะดูดิ
บ่ถอดเกิบบ่ได้ดอกครับย่างบ่ได้เลยครับคันบ่ถอดเกิบ เออ บ่ถอดเกิบย่างบ่ได้เลย เกิบดีดใส่ขาใส่ ส่งเจ้าของดำหมดละ รถไถนี่ได้งานเสยมา
รถไถนี่ไม่ต้องทำอะไร
เออ ได้งานเสยถ้าลากรถแม่ค้าออกจากงานครับ <laughs> ถ้าลากรถแม่ค้าออกจากงานครับรถไถมานี่ เอา ไปน้องหน้างานครับ มองหน้าประตูทางเขา มองนี้น้ำโหงน้ำท่วมกันเลยครับพี่น้อง น้ำเจิงน้องเอาเอาเกือบไปน้ำเอาเกือบไปน้ำ แยกย้ายแยกย้ายวันที่สองพอกันไหมพี่น้อง ก็สิมาเอานี่ไปกินกันบ้านกินข้าวแรกให้กัน ปิ้งยัง อากาศพี่น้องครับ โอ้จังบ่พี่น้อง ไปได้บ่เรารถอ่ะ อืม เอาลากออกมาแล้วครับบ่เนี่ย รถไถกำลังลากรถกระบะออกมาครับ รถไถได้ มีแนวเห็ดเลยว่าย่ำขึ้นไหม อ๋อ ต้องลากกันแบบนี้พี่น้อง เก้าอี้เด้อเก้าอี้เด้อ เก้าอี้อยู่หลังนะ เก้าอี้ เอาลากไปครับลากไปครับ ลากจนมาตั้งท่าได้โอ้ยได้ผลละเอาสายหลุดแล้ว ลากจนมาตั้งท่าได้ผลละจัง มันออกมานี่มันก็จะมามืนน้ำคือเขา ถอยมาถอยมา ถอยมาถอยมาถอยไปใส่ พี่น้องกำลังวุ่นวายครับ บรรยากาศหลังฝนตกหลังยกเลิกงานพี่น้องเลื่อนงานเลื่อนงานครับว่ามันยกเลิกครับ ขอบคุณพี่น้องหลายๆครับผมพอกันคลิปหน้าครับสวัสดีบ๊ายบายปูนปูน